สวัสดียามเช้าค่ะ วันนี้แวะมาสวนกล้วยไม้ ไม่ได้แวะมาหลายวันแล้วล่ะค่ะ ลองมาดูกันดีกว่าว่ากล้วยไม้ในสวนเป็นยังไงบ้าง วันนี้มาดูรดน้ำกล้วยไม้ค่ะ เป็นกล้วยไม้ที่เพิ่งเริ่มปลูกแล้วนะคะ เราจะต้องมีการรดน้ำบ่อยหน่อย แล้วเขาก็ต้องโดนแดดด้วย เพื่อที่จะได้แตกยอด แตกหน่อออกมาค่ะ นี่เรามาดูแปลงนี้ นี่นะคะ นี่อันนี้วางไว้เพื่อรอให้แตกนะคะ พอแตกแล้วเราก็จะนำไปวางตรงนู้นค่ะ วางในกระบะอีกทีนึง เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ นี่นำมาเรียงวางไว้อย่างนี้ ให้เขาถูกแดด แล้วก็มีการรดน้ำ แล้วเขาจะค่อยๆแตกหน่อออกมาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูที่วางไว้ในกระบะนะ นี่นะคะ เรามาดูที่วางไว้ในกระบะค่ะ กระบะกับมะพร้าวคือจากกองเมื่อกี้ค่ะ เริ่มแตกหน่อแล้วเห็นไหมคะ เนี่ย เริ่มแตกหน่อแล้ว นี่ ก็จะต้องมีการรดน้ำให้สม่ำเสมอ แล้วก็ต้องได้แสงแดดด้วยค่ะ ส่วนใหญ่เขาจะทำกันหน้าร้อนปลายหน้าร้อนจะเข้าหน้าฝนอย่างเงี้ยจะเป็นช่วงที่เหมาะที่สุดเลยค่ะ เนี่ยนะคะ ส่วนด้านนี้ค่ะ ด้านนี้ก็ปลูกมาได้ประมาณ 10 เดือนแล้วค่ะ มีดอกให้ตัดแล้วนะ เพิ่งตัดไปค่ะ ตรงนี้เพิ่งตัดไปนะคะ เพิ่งตัดไป อันนี้ถือว่าเป็นกล้วยไม้เด็กอ่ะ ยังไม่ครบปีเลย เพราะฉะนั้นดอกของเขาหรือว่าช่อเนี่ยก็ยังไม่ยาวนะคะ เรายังไม่ส่งเข้าบริษัทนะ จะส่งจำหน่ายตลาดภายในนะคะ เป็นกล้วยไม้ตลาดค่ะ อ้าวดู เรามองไปทางมุมนู้นบ้างกันดีกว่า มุมที่วางไว้ วางกระบะไว้ ตรงนู้นนะคะ รดน้ำอยู่ ดูเพลินๆค่ะ นี่ค่ะรดด้วยสปริงเกิลนะคะ เคยไปดูที่สวนกุหลาบนะ ที่เขาปักชำกุหลาบเขาก็ใช้วิธีอย่างนี้เหมือนกันล่ะค่ะ เปิดสปริงเกิลเขาจะเปิดแบบโหถี่มากอะ ที่บ้านเราเนี่ยจะเปิดแค่เช้ากับเย็นเท่านั้นล่ะค่ะสำหรับกล้วยไม้ ช่วงนี้เหมาะที่สุดเลย ปลายฤดูร้อน ต้นฤดูฝน ไม่รู้ว่าปีนี้ฝนจะทิ้งช่วงหรือเปล่านะคะ เอาละค่ะ ขอจากกันแค่นี้นะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ เพิ่มความสดชื่นกับละอองน้ำสปริงเกิลที่ใช้รดกล้วยไม้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ